ของใส่ไปหาไม่เจอแต่เขาไม่รู้ไม่
วันนี้เธอจะทำอะไรให้แม่ดูคะ
ทาเทีย นี่
เอาสิ
ไหนจะ มาหอยทากแบบนี้มาหอยทาก
เหมือนหอยทาก
ใช่
หอยทากมันเป็นแบบนี้เหรอ
แม่
ครับ
ขอกินน้ำหน่อยได้ไหมครับ
เชิญครับ
ที่ไหน
เนี่ย
กินด้วยครับ ผมไม่อยากแพ้ครับ เจ็บอ่ะ มันคันตรงนี้มันเกามันก็เจ็บ
รูปหน้าดีๆสิลูก พอยังอ่ะทั่วยัง
พี่ผีซื้อสาวเลย
เขี่ยให้มันทั่วสิลูก
หนูคือแสง
ยังไม่พออีกเหรอ
เอาเล่นตัวนะ
ไปดูกระจก โอเคโอเคไปดูกระจกมาแล้วเป็นไงบ้างลูก
สวย
สวยโอเคแล้วทำอะไรต่อคะ
ใจเจี๊ย
เอาสิเอาสิ
อาทีอาที
เอาข้างไหนไว้ข้างไหนอะลูก
เอาได้นะ
เหรอ เอา
มาหนู
เหลือเอาลายไว้ข้างหลังเอาลายไว้ข้างหน้าหรือข้างหลังลูก
ข้างหน้า
อ๋อ
ไหนอยู่เสื้อผ้า
เอาไหนรูเสื้อเหรอ อ๋อโอเคให้ช่วยใช่ไหมเนี่ย โอเคค่ะนี่หมุนงี้ อึ๊บแป๊บนึง
ตาเอ ไอ้ไม่เอาเธอไป เปล่า
มันยาวเกินไปหรือเปล่า
มันไม่ยาวเกินไปหรอกค่ะ มันไม่ยาวเกินไปอันนี้มันคือเบอร์2แล้วมันมีอีกเบอร์หนึ่งเบอร์4เอาหรือเปล่าลูก
ใส่เสื้อเสร็จแล้วเธอจะทำอะไรต่อคะ
ใส่กางเกงสีฟ้า
ใส่กางเกงสิคะ
ใส่แค่นี้
ใส่ข้างไหนเอวอยู่ทางไหนลูกเอวอ่ะเอว
อะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
ใช่ แม่ นะครับ
ครับ
ดูฝุ่นมันก็สนุกดีนะ
ครับแล้วเราต้องเอามันมีโบหรือเปล่าลูกเอามีโบไว้ข้างหน้าเปล่า ใช่ปะ
พี่บอกอะไรให้
มีบอยอ่ะ
มีหรือเปล่าล่ะแม่แค่ถามเฉยๆนี่
มันก็สนุกดีนะ เอาเครื่องดูดหูดูดหูจะได้ไม่มีขี้หู
เนี่ยบอยเหรอ
ใช่เปล่า ใช่ปะล่ะ
ก็มันดูดหู
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
กาป้าก็มันดูดหูออกมา
อื
มัน
ม
จะตูด
อ๋อลูกกระตุ้ม
ดูดสองหูเลยนะ
อ๋อแม่ก็นึกว่าโบ
ให้ไม่มีหูได้ยินเสียงเลยนะแต่หนูให้พี่เมียวก่อน
อ้าวหลุดเลยเหรอ อ้าวไม่เป็นไรหรอกลูก
พี่แม่พ่อหน่อยไม่มีก่อน
แม่
เอาวางไว้ก่อนช่างมันช่างมัน
ไม่มีทำก่อน
เอาวางไว้อ่ะใส่กางเกงก่อน
พี่มีตั้งไข่
ช่างมันลูกมันใส่ไม่ได้
มา
ก็มันใส่ไม่ได้แล้วอ่ะสิ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ดูเหรอ
เด็กเกียวมาได้ใส่ใจนี้ถูกไป
ค่ะช่างมันลูกเอาวางไว้เอาวางไว้
ว่าไว้มากับพี่นี้
ใช่ ใช่เราเอาไปอมได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เอาวางไว้เฉยๆวางไว้เฉยๆ
แม่หนูวางมามา
เราเอาไปแหย่จมูกได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวมันก็จมูกก็ไปหายใจไม่ออกตายลูก เมื่อกี้มันหน่อย
ไม่เอาจะไป
ก็หนูจะเอาชุดนี้อ่ะ
หนูจะเอาชุดนี้เหรอ
อืม
เอาชุดนี้พี่ตาสวยได้เหรอ
ได้ชุดไหนก็ทำได้
ชุดสีชมพูได้ทำไม่ได้เหรอ
ได้แต่วันนั้นมันเลอะไงที่หนูจะเอามาถอดอ่ะใช่ไหม
แล้วเหรอ
เธอชอบไหมล่ะ เธอชอบไหมคะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
งั้นเดี๋ยวแม่ช่วยแต่งให้ดีนะแล้วเดี๋ยวแม่มัดผมให้ด้วยโอเคไหมคะโอเคค่ะบ๊ายบาย
เด็กตัวนั้นเหรอไอ้จี
บ๊ายบายค่ะคนสวย บ๊ายบาย
เด็กตัวนั้นเหรอไอ้จี
พี่ก็ถามว่าใส่ชุดนี้เหรอ ใช่
สวยจังเลยพี่บอยใส่